วันนี้ในโลกการเงินการลงทุนมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างธีมต่างๆนะครับที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับในปี 2026 แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆเลย น่าจะทำให้ทุกท่านได้เห็นภาพเพื่อไปวางแผนการลงทุนต่อไปในปี 2026 ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมแล้วก็ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับรายการเลยนะครับ
Innovative Wisdom ครับ
ครับผมซึ่งเราสองคนนะครับก็มาพูดคุยเรื่องของการเงินนะครับเอาเรื่องยากๆมาคุยกันให้ง่ายๆนะครับแล้วก็ในครั้งนี้ก็เป็น
ครับ
เรียกว่าเป็นปีใหม่เหมือนกัน
ใช่
ก็คือมันอยู่ในช่วงของที่เราน่าจะกำลังวางแผนชีวิตอยู่
ครับ
นะครับเพราะว่าทุกๆคนเวลาเราปีใหม่อาจารย์คณิตจะทำอะไรครับพอปีใหม่
ก็ต้อง
สิ่งแรกในใจตัวเอง
ตั้งเป้าไงปีนี้จะทำอะไรอะไรอย่างนี้
คือเราก็จะมองเหมือนกับว่าปีใหม่มันเหมือนเป็น reset date ของเราที่เราจะได้แบบบางคนนะไม่เที่ยวปีใหม่อ่ะจัดบ้าน
ครับ อืม
หรือว่าบางคนนะ ช่วงปีใหม่ก็มานั่งสรุปสิ่งที่เกิดขึ้นในปีที่แล้วของตัวเองแล้วปีนี้ฉันจะทำอะไรดี
ครับ อืม
นะครับนะเพราะฉะนั้น ในวันนี้เราก็เลยจะมาช่วยทุกท่าน คิดนิดหนึ่งเพราะว่าผมก็คิดว่าผู้ฟังบางท่านก็อาจจะกำลังวางแผนเหมือนกันว่าวันนี้ในโลกการเงินการลงทุนมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง
แสดงว่าจัดบ้านเสร็จก็มาจัดพอร์ตต่อได้เลยนะ
ใช่ประมาณนั้น
โอเค
จะได้เรียนรู้นะครับว่าผู้ให้บริการทางการเงินเขาน่าจะนำเสนอบริการอะไรให้กับเราบ้าง
โอเค
นะครับก็เลยเป็นหัวข้อนะครับในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเทรนด์แรกครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็จะเป็นเทรนด์ที่เกี่ยวข้องกับ AI
อืม
เพราะว่าปีที่แล้วนะครับเป็นปีที่มีการลงทุนใน AI เยอะมาก
ครับ
นะครับอย่างที่เราสองคนได้คุยกันก็คือเรื่องอะไรนะ
Data Center นะ
มีการลงทุนใน Data Center เพื่อที่จะคาดหวังจะใช้ประโยชน์จากโปรแกรม AI
ครับ
นะครับเพื่อมาคำนวณต่างๆทีนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นในโลกอนาคตเนี่ยนะครับในปี 2026 เราค่อนข้างเชื่อว่าเราจะเจอบริการประเภทแบบเป็น Hybrid Human AI รวมกันละ
อืม
คือเวลาอาจารย์คณิตเดินไป ที่ธนาคารหรือว่าไปใช้บริการทางการเงิน คนให้บริการบางครั้งอาจารย์คณิตอาจจะใช้บริการจากคน
ครับ
บางครั้งอาจารย์คณิตอาจจะใช้บริการจาก AI
โอเค
เขาอาจจะพยายามเชื่อมตรงนี้ให้มันเป็น seamless กัน
ผมเห็นบางห้างบางร้านเนี่ยนะเขาแบบมีเป็นกระจกนะไว้คุยกับ AI อยากมีอะไรก็ถามเขาอาจารย์มองภาพประมาณนี้ป่ะ
ครับ ใช่นะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่ามันจะไม่ใช่เป็น pure AI โมเดลนะเพราะว่าการวิจัยของ หลาย ๆ ที่นะครับก็มักจะสรุปกันว่าเวลาให้บริการแบบ Pure AI Pure Digital เลยผู้ใช้บริการเป็นไงครับ
ครับ ผมก็รู้สึกแบบผมก็อยากคุยกับคนเอาจริงๆแล้วอ่ะโดยเฉพาะถ้าเกิดเดินเข้าสาขาพวกนี้นะแล้วแบบมี
<laughs> นะ อืม
AI ต้อนรับหน้าสาขา
อืม ครับ
ผมคุยกับเขาในแอปก็ได้นะฮะ
อ่าใช่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีตรงนี้ขึ้นมา
ครับ
ทีนี้อันนึงนะครับที่คิดว่าน่าจะเกี่ยวโยงกับเรื่องของการเงิน แล้วก็คิดว่าน่าจะเห็นภาพเยอะเลย ก็คือเรื่องการใช้ AI มาทำ Portfolio Optimization
อืม
ต้องให้ อธิบายก่อน
ครับ
ว่าคำว่า Portfolio Optimization คืออะไรครับ ไม่งั้นเดี๋ยวผู้ฟังไม่เข้าใจ
จัดพอร์ตให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้
อืม อืม ครับผมก็คือการพยายามเราต้องเข้าใจก่อนว่าการลงทุนเนาะเราจะมี
ถูกต้องไหมประมาณนี้
2 มิติสำคัญก็คือ
ครับ
Return กับความเสี่ยง
อืม
แน่นอนเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ก็คืออยากจะ maximize return minimize risk เราก็จะเรียกตรงนี้ว่า
ครับ
portfolio optimization
ครับ
ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยเวลาทำ เราจะมี fund manager เป็นคนทำนะแล้ว fund manager เขาก็จะมีโปรแกรมนะครับนะที่เขาสามารถโยนหุ้น โยนตราสารหนี้โยนอะไรเข้าไปเลย เพราะว่าในโปรแกรมนี้มันจะมี Database อยู่แล้ว ว่าหุ้นแต่ละตัวตราสารหนี้แต่ละตัวมันมีความเสี่ยงมีผลตอบแทนอย่างไร
อ่า
เขาก็แค่ one click ตึ๊กนะครับเขาก็จะรู้แล้ว portfolio ที่ดีที่สุดน่าจะเป็นไง
อืม
แต่ทีนี้ ในยุคปี 2026 เป็นต้นไป โปรแกรมแบบนั้นซึ่งมันเหมือนเป็นโปรแกรมที่เป็นสูตรโมเดลตายตัวเนาะ เขาจะมีการปรับใหม่
ครับ
ให้มันเป็นใช้ AI มากขึ้น ก็คือหมายความว่า ไอ้ข้อมูลที่เราบอกว่า return กับ risk เนี่ย ในปัจจุบันมันอาจจะเป็นข้อมูล static
ย้อนหลังด้วยแล้วก็มักจะเอาข้อมูลย้อนหลังมาวัดใช่ไหมอ่า
ใช่ แล้วมันก็เป็นข้อมูลนิ่งๆ
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นในโลกอนาคตเนี่ยเบอร์หนึ่งเลยนะครับ ก็คือเขาจะเริ่มอยากจะเอา real time data เข้ามาแล้ว เอาพวก market price เอาพวก economic indicator เข้ามาในกระบวนการในการทำ portfolio optimization มากขึ้น
เนี่ยคนสร้าง Data Center ยิ้มเลย เพราะว่าอาจารย์ก็ต้องเอาข้อมูลเข้าใช่ไหมแล้วก็ต้องวิเคราะห์ต่อใช่ไหมทุกครั้งที่อาจารย์ทำเนี่ยไม่มีคนแต่มันก็ต้องมีเป็น
<laughs> ครับอืม ใช่ ครับ
compute resource ที่คอยคำนวณตรงให้หลัง
อืม ครับผม
แสดงว่าที่เขาลงทุนเผื่อไว้ก่อนหน้าก็เคยคุยกันอาจจะมีคนใช้ตามนั้นจริงก็ได้นะ
อืม จะมีใครบางคนอยากจะใช้เพื่อแอปพลิเคชันนี้เนาะ
ครับ
เสร็จแล้วอันที่ 2 พอเรา feed in data เข้ามาเยอะขึ้น เราก็จะมีเรื่องของการ detect การ ใช้กระบวนการในการ คาดการณ์ฉากทัศน์ ว่าในอนาคตมันจะเป็น scenario แบบไหน bull เป็นยังไง bear เป็นยังไง
ครับ อืม
มันจะเริ่มมีการเอา AI มา เป็นการทำ predictive model มากขึ้น เพราะว่าตัว AI เองเนี่ย key หลักสำคัญก็คือเขาต้องการให้ predictive ได้เหมือนกันถูกไหม
โอเค
เพราะว่ามันก็คือการ pre-train การ response เรา feedback loop เข้าไปมันก็จะ พัฒนาในการ predict ขึ้น เพราะฉะนั้นเขาก็จะใช้ กระบวนการของ AI เนี่ยนะครับนะพวก reinforcement learning ในการ predict
เพราะพวกนี้มันมี โมเดลพวกนี้เท่าที่เข้าใจมันมีหลายส่วนนะส่วนแรกก็คือว่าเราควรจะซื้อ
อืม
prediction ควรจะซื้อควรจะขายหรือถือต่อ
อ่า
ซึ่งเวลาจะซื้อขายถือต่อพวกนี้คำถามถัดมาคือว่าตอนนี้สถานการณ์เป็นไง
อืม
ถ้าเกิดเป็นช่วงขาขึ้นเฮ้ยมันก็ต้องถือต่อดี
อืม ครับผม
หรือซื้อเพิ่มก็ได้อย่างนี้เป็นต้นใช่ไหมอาจารย์นั่นก็คือตอนนี้ที่ผ่านมาเวลาเราวิเคราะห์มันอาจใช้ข้อมูลแบบ
ใช่ ถูก
ราคาที่ผ่านมาเป็นไงวิเคราะห์เทรนด์ดูกราฟเลยเป็นต้น่แต่อาจารย์ก็
ใช่ ใช
เห็นแล้วตอนนี้ไอ้ compute power มันเยอะมากเราใช้
อืม
AI โมเดลบางทีเราคุยกับเขาเป็นคำไปอ่านรูป
อืม ใช่
ไปดูนู่นดูนั่นดูนี่มาบอกไปหามาสิ
ครับ อืม
ดังนั้นเวลาตัดสินใจที่ว่า data point ในการตัดสินใจมันไม่ได้จบแค่ราคาละมันมีข้อมูลอะไรเต็มไปหมดทั่วโลกที่
อืม ถูก อา
ก่อนหน้านี้เวลาจะคิดว่าวิเคราะห์ยังไงหรือไปทำอะไรต่อมันก็ยากตอนนี้มันกลายเป็นข่องที่เข้าถึงง่ายขึ้น
ใช ถูกต้องนะครับ
ผมก็มีโอกาสได้คุยกับพวกน้องๆที่เขาเป็นแบบสาย
อืม
quant อะไรอย่างนี้นะ
อืมอืม
ช่วงนี้เขาตื่นเต้นกันมากเลยอาจารย์
คือ
แล้วก็ใช้ AI นี่แหละ แบบ AI ที่เป็นChatGPT
อ๋อโอเค
ที่เราคุ้นเคยกันเนี่ยแต่ให้คำแนะนำว่าผมมีข้อมูลประมาณอย่างนี้
อืม อา
ผมควรจะวิเคราะห์ยังไงต่อดี
อา
แล้วเขาก็สามารถสร้างโมเดลเขาเองได้
อืม
โดยที่โมเดลพวกนี้ก่อนหน้านี้อาจารย์อาจต้องแบบจบปริญญาเอก
อา
computer science จบฟิสิกส์จบอะไรมาในการทำนะตอนนี้น้องๆปตรีน้องๆมัธยมก็ทำได้
โอเค โอเค อืม อืม อา
เราจะเห็นเทรนด์แบบนี้
นะครับ อืม
คนสร้าง AI
อืม
ที่ตัวเองต้องการ
ครับ
มาช่วยตัดสินใจลงทุนมั่นเปิดกว้างมากเลย
ใช อืมนะครับอันนี้แหละก็คือเป็นเทรนด์อันแรกที่คิดว่าปี
ครับ
2026 เราจะเห็นมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ต้องยอมรับว่าการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ตลาดหุ้นเนี่ย
ครับ
ในอนาคตก็คงจะเต็มไปด้วย AI เต็มไปด้วยคอมพิวเตอร์มากขึ้นเทรนด์เนี้ยคงหนียาก
อืม ทุกทุก ทุกคนจะเป็นสาย
อืม
quant มากขึ้น
ใช่เออ
ซึ่งน่าสนใจนะฮะมาเรียนที่หลักสูตร MFE ของเราได้นะ
อืม ครับโอเค
Financial Engineering นะเรามีสอนเรื่องพวกนี้ในระดับ
ได้ครับผม ครับ
ปริญญาโทด้วยที่คณะของเรานะครับ
อืม ครับผม ทีนี้เทรนด์ที่2ที่เราคิดว่าน่าจะเกิดขึ้นนะครับในปี 2026 ก็จะเป็นเรื่อง
ครับ
sustainable investing
โอเค
ซึ่งจริงๆแล้วถามว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นไหมก็เกิดขึ้นมาแล้ว
ครับ
ในอดีตเนาะแต่เราก็เชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็อาจจะเข้มข้นมากขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ย เราทุกคนนะน่าจะรู้สึกถึง global warming ในระดับหนึ่งแล้ว
โอ้
นะครับแล้วก็วันนี้นะผมเชื่อว่าหลายๆประเทศ เดือนธันวาคมเนี่ยเขารู้สึกเลย
ครับ
ว่าทำไมมันไม่หนาวอย่างที่เคยเป็นมันอุ่นขึ้นในขณะที่บางประเทศที่เคยอุ่นอาจจะหนาว
บางทีเจอพายุถล่ม
อ่า
แบบ
ใช่
หิมะมาตกหนักโดยที่ไม่เคยเจอในช่วงนี้มาก่อนเป็นต้น
อืม ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นในโลกการเงินที่จะมาขายกันมากขึ้นนะครับจะเป็นพวก climate transition fund
ครับ
เป็นกองทุนที่แบบมุ่งเป้าเลยในการระดมเงินทุนเพื่อให้เราไปลงทุนในเรื่องของการแก้ไขปัญหาโลกร้อน
ครับ
การลด net zero นะครับหรือว่าบางครั้งเนี่ยเราจะเจอกองทุนที่เขา บอกตัวเองเลยว่าเขาเป็น Paris Aligned
ครับ
Benchmark
โอเค
ก็คือเวลาถ้าเกิดเราเจอกองทุนไหนนะครับเขียนคำว่า Paris Aligned Benchmark แสดงว่าเป็นกองทุนที่ ทุกสินทรัพย์ที่เขาลงทุนอยู่ตั้งใจจะ net zero ตามเกณฑ์ของ
อืม
Paris Agreement เลย
โอเค ต้องระบุปีไหมพวกนี้ที่เขาทำกันอ่ะ
นะครับ มีเขาจะระบุเลยว่าปี 2026 carbon emission เธอต้องเท่าไหร่ 2027 เท่าไหร่
อืม หรือเขาจะไปลงทุนกับบริษัทที่ commit กับเป้าพวกนั้นว่าจะลด
ถูก
คาร์บอนอย่างนี้ด้วยเนาะ
ใช่แล้วผู้จัดการกองทุนมีหน้าที่ที่จะต้อง
ครับ
make sure เลยนะ ถ้าคุณอยากจะติดสติ๊กเกอร์คำว่า Paris Aligned Benchmark คุณต้องให้บริษัทที่ใช้เงินลงทุนของคุณเนี่ย emit คาร์บอนน้อยลงตามเป้าที่กำหนดตายตัว
อืม เนี่ยขอโยงกลับไปเรื่อง Data Center นะอาจารย์
เพราะฉะนั้นในโลก การลงทุน ถ้าเกิดแบบ
อืม
traditional ทั่วไป benchmark ของการลงทุนคืออะไรครับ
ผลตอบแทน อืม
คือ market benchmark อย่าง S&P Index Set Index
ใช่ ครับ
โลกในอนาคตนอกจากที่เราจะดู Index พวกนี้ก็จะดู Index ของการลดคาร์บอนด้วย
อืม โอเคครับแต่นี่เราคุยเรื่อง Data Center AI มาพอสมควรแล้วเนี่ยจริงๆแล้วประเด็นหนึ่งที่ตอนนี้เขากังวลนะก็คือว่า
อืม ครับ
ถ้าต้องการจะทำการเปลี่ยนผ่าน
ครับ
ไปสู่ Net Zero
ครับ
พลังงานทางเลือกที่มีทั้งหมดตอนนี้มันพอจริงๆเหรอโดยเฉพาะตอนนี้พลังงานที่ต้องการเพิ่มขึ้นจาก
อืม
Data Center เนี่ยพุ่งทะยานมากอาจารย์
ครับ อืม
ผมได้ยินมาว่ามี Data Center บางที่ที่อเมริกาเปิดมาแล้วขอโทษสร้างเสร็จแล้วเปิดไม่ได้เพราะว่าบริษัทพลังงานแถวนั้นก็บอกว่าขอโทษด้วยจ่ายไฟไม่ได้
ใช่ ครับผม อืม ครับ
เพราะว่าต้องจ่ายให้คนในเมืองก่อน
อา
บางที่เขาเลยบอกว่า Data Center ยุคใหม่นะผมสร้างโรงปั่นไฟในตัว
อืม
พลังงานแก๊ส
อา
ไม่ได้ใช้ทางเลือก
ซึ่ง อันนี้เนี่ยแหละ ผมว่าก็จะเป็นบทบาทสำคัญเลยนะของไอ้
ครับ
Renewable Fund
ครับ
ที่จะต้องเข้ามาตอบโจทย์ เพราะว่าบางครั้งคืออาจจะไม่มี ผู้ให้เงินทุนด้วยนะ
ครับ
คนที่ทำบริการก็ต้องทำแบบ ที่ cheap ที่ efficient สำหรับเขา ซึ่งมันอาจจะไม่ efficient ในเชิง carbon emission ไง นะ
แต่มันก็ต้องเนี่ยเป็นตัวขับเคลื่อนละเขาต้องการพลังงานมากขนาดนี้ดังนั้นกองทุนพวกนี้ก็จะมีผลบาท
ใช่ถูกต้อง ครับผม ครับ ใช่ แล้วก็นอกจากเรื่อง net zero เนอะเดี๋ยวจะไปคิดว่าการลงทุนในตรงนี้จะโฟกัสเฉพาะ net zero อย่างเดียวนะครับ
ครับ
ก็จะมีเรื่องของ biodiversity ด้วย
อ่า
นะครับ เรื่องของ nature solution เพราะว่าวันนี้ก็จะเริ่มมีอีกกระแสหนึ่งเหมือนกันที่ต้องการจะสร้างป่าสร้างระบบนิเวศที่น่าอยู่
ครับ
นะครับ อันนี้ก็จะมีปริมาณเม็ดเงินเนี่ยสูงขึ้นนะครับ อันที่3ครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ต่อเนื่องจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาในปีที่แล้วเหมือนกันก็คือเรื่อง tokenization
ครับ อ่า
นะครับ ใน ปีนี้นะครับเราก็จะเชื่อว่ามันจะเกิดพวก tokenization ที่เป็นโทเค็นให้แต่ละคนเนี่ยได้ลงทุนเนี่ยสูงขึ้น
ครับ
นะครับ หลากหลายขึ้น นะครับนะ ซึ่งอาจารย์คณิตก็เคยบอกแล้วว่า tokenize คือ โดยหลักอาจจะใช้ smart contract
อะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ซึ่งสัปดาห์ที่แล้วเราพูดถึงเรื่องเงินเป็นหลักเพราะว่าอันนี้ก็คือ
นะครับ อืม
flow มันเยอะแต่ว่าของอาจารย์รุ่งเกียรติวันนี้ก็จะพูดถึงว่า
อืม ครับ
ไอ้ตัวโทเค็นที่ว่ามันวัตถุนะวัตถุที่ว่าแสดงสิทธิ์อะไรก็ได้
อ่าใช่
นอกจากแสดงสิทธิ์ที่เป็นเหมือนกับ e-money นะเราสามารถแสดงสิทธิ์พวกกองทุนรวมได้ไหม
อืม ครับผม
หุ้นได้ไหมหรือไปถึงหุ้นกู้เลยได้ไหม
ได้ ได้
ใช่ไหมนี่ก็เป็นสิ่งที่เขาพูดคุยกันว่า
นะครับอืม ครับ
งั้นปัจจุบันตอนนี้เนี่ยแทนที่จะถือใบหุ้น
อืม ครับ
เราสามารถมาถือเป็นรูปแบบของโทเค็นได้เปล่า
อ่า ใช่นะครับซึ่งโดยหลักโดยทั่วไปนะครับก็การที่อยากจะเอา asset มา digitize ผ่าน smart contract เนี่ยเขาก็จะมีอันหนึงที่ต้องทำเขาเรียกว่า legal wrapper ก็คือการ จัดตั้ง trust
ครับ
หรือการจัดตั้ง SPV Special Purpose Vehicle ขึ้นมา เพื่อให้ไอ้ตัวบริษัทนี้หรือกองนี้ มี asset นั้นจริงๆ
ครับ
แล้วค่อยเอากองนี้ ไป securitize ตัวเองให้กลายเป็นหน่วยลงทุน
นะ ซึ่ง keyword ที่อาจารย์พูดมาเมื่อกี้ก็คือมันคือ securitization นะแปลงสินทรัพย์ให้กลายเป็นหลักทรัพย์
อืม อือฮึ
เพียงแต่หลักทรัพย์ในยุคใหม่วันนี้แหละเราจะใช้พวกเทคโนโลยีอย่างเช่นพวก ledger ต่างๆทำให้กลายเป็นโทเค็นโอนถึงกันได้ง่ายขึ้นนะครับ
อ่า ครับผม ครับ อืม แล้วก็จะมีการใช้ Oracle ในการที่จะให้ข้อมูล Off-chain Data เข้ามาสู่ ในโลกดิจิทัล
ครับ
อาจารย์คณิตลองอธิบายเรื่อง Oracle ให้ท่านผู้ฟังได้ฟังนิดหนึ่งครับว่าทำไมมันจำเป็น
คือเวลาเราพูดถึงพวก smart contract จริงๆมันก็คือสูตรสมการคณิตศาสตร์ที่เขียนไว้ว่าบวกลบคูณหารเสร็จแล้วเนี่ยจะทำยังไงเช่นอาจารย์
อืมอืม ครับ อืม
จะเอา กองทุนที่อาจารย์ถืออยู่บอกว่ามาเป็นหลักประกันในการวางบัญชี
ครับ ครับ ครับ
margin trade หุ้นเนี่ย
อืม ครับผม
จะรู้ได้ไงว่ากองทุนนี้ราคาเท่าไหร่เพราะว่าในฐานข้อมูลเนี่ยมันไม่มีราคาหรอกนะ Oracle ก็เป็นแอปพลิเคชันแล้วกันนะที่เขียนไว้ที่เราสามารถไปดูอ้างอิงราคาที่อยู่นอกฐานข้อมูลมาประกอบการตัดสินใจได้ว่าวันนี้อาจารย์มีหน่วยลงทุนอยู่100หน่วย
อืม อืม อ่า อืมอืม อ่า
100หน่วยที่ว่ามันกี่บาท
อ่า
เอาราคามาคูณ
อืม
ฐานข้อมูลผมมีจำนวนหน่วยลงทุนอาจารย์100 หน่วย
ครับผม
ผมหาราคามาคูณได้ผมจะสามารถคำนวณได้ว่าวงเงินอาจารย์กี่บาท
อืม อืม
ในการปล่อย margin ให้
นะครับนะอันนี้ก็ เราคิดว่าจะเกิดขึ้นนะวันนี้ผมก็เห็น บริษัท Real Estate หลายแห่งในไทยเนอะ
ครับ
ตอนนี้เราก็ค้นพบเรื่องปัญหา <laughs> ซบเซาของการสร้างคอนโดอะไรเนี่ยผมก็เห็น Real Estate Developer ในไทยหลายคนเริ่มพูดถึง Tokenize Real Estate เหมือนกัน
ครับก็มีทำไปบ้างแล้วบางเจ้านะ
คือ ใช่ก็คือเอาคอนโดของตัวเองมาทำเป็น Tokenize แล้วก็ให้คนได้ซื้อแต่ไม่จำเป็นต้องซื้อทั้งห้องนะ
ครับ
ครับซื้อแค่บางหน่วย
ซื้อเหมาเข่งซื้อเหมาเข่งเขาจะมารวมไว้ในตัว
อืม
SPV ที่อาจารย์รุ่งเกียรติบอกก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็มาซื้อเป็นหน่วยลงทุนแล้วกันอิงกับพวกนั้น
ครับผม ครับ ใช่ นะครับ ทีนี้อีกอันนึงนะครับที่อาจจะดูคล้ายๆกับ Tokenize นะครับแต่ว่าก็ไม่เชิงก็คือการ ไปลงทุนผ่าน private asset
ครับ
ซึ่งเราก็เชื่อว่ามันก็ยังเติบโตอยู่เพราะว่าตลอดปี 2025 ที่ผ่านมาเราก็มีคลิปหลายตอนเหมือนกันที่พูดเรื่อง private asset นะ
ที่ไปลง Data Center หลังๆก็ private asset เยอะเลย
นะครับแต่ว่า ในปี 2026 เนี่ย private asset มันจะเข้ามาสู่ตัวเราใกล้ขึ้น
ครับ
ผ่านดิจิทัลแพลตฟอร์ม
อืม
ก็คือในอดีตเราอาจจะแบบโหต้องลงทุนผ่านหลายทอด หรือเราต้องเป็นคนรวยเท่านั้นน่ะ ในการที่จะไปลงทุนใน private asset
ครับ
ในปัจจุบันนี้ก็อาจจะมี การประยุกต์ใช้กลไกบางอย่าง ในการที่ทำให้รายย่อยสามารถลงทุน private asset ได้
อย่างตอนนี้อเมริกาเขาก็อนุญาตละว่า private น่าจะเป็น
อืม
private credit ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับสามารถเอามาขายเป็น
ครับ
ETF ได้
อืม
ก็มีการถกเถียงกันเหมือนกันนะเขาก็บอกว่า มันควรจะให้เป็นเข้าสู่ตลาดสภาพคล่องสูงหรือเปล่าแต่ว่ากลตอเมริกาเขารับรองไปแล้วอันนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้น
ครับ อืม ครับ อืม อืม ครับผม
แล้วก็หลังจากนั้นพอเป็น ETF ปุ๊บจะมาขายผ่านช่องทางในตัวแอปพลิเคชัน
อืม ครับ
หรือจะมาเปลี่ยนเป็น smart contract อะไรเนี่ย
อืม
มันก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องการยอมรับละว่าเอาสินทรัพย์สภาพคล่องที่ต่ำหน่อยเนี่ยนะครับมาแบ่งขายให้กับบุคคลธรรมดาทั่วไปได้ไหม
ครับ ครับ อืม ครับ แต่ว่าในวันนี้เนาะสิ่งที่ ถ้าตรงนั้นมันต้องรอ regulator เนาะสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาในระดับหนึ่งก็คือมีการคิดเรื่องของ
ครับ
feeder master structure ด้วย
ผมเชื่อว่าบางท่านอาจจะมี เหมือนกับทาง wealth manager มาพูดคุยแล้วว่าสนใจลงทุนในตัว private credit private equity บ้างไหมนะครับซึ่งเทรนด์อาจารย์คิดว่าคงจะฐานขยายกว้างขึ้นไหมคนที่เขามาพูดคุยด้วยอาจจะมีมากขึ้นเมื่อเทียบสมัยก่อน
อืม ครับ อืม ครับ ครับผม อืม ใช่ ใช่แล้วก็เขาก็จะมาคุยกับเราเนี่ยเพื่อให้ทุกท่านได้เข้าใจคือเขาก็จะมาจัดตั้งคล้ายๆเป็น
ครับ
master feeder structure เลย
ครับ
คือเวลาท่านไปลงทุนเนี่ย ท่านไม่ได้ลงทุนใน private master fund นะ
ครับ
นึกสภาพว่า master fund คือกองใหญ่กองหนึ่งที่ลงทุนจริงใน private asset
ครับ
แต่ว่าไอ้กองที่เขามาขายท่านเนี่ยเขาเรียกว่า feeder fund
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านเนี่ยถือหน่วยลงทุนของกองอีกอันนึง ซึ่งคล้ายๆเป็นกองที่ได้เงินท่านก็ไปใส่ใน master fund อีกทีหนึ่ง แล้วพอมันสร้างเป็นโครงสร้างแบบนี้เขาก็จะ sell idea ว่า พออาจารย์คณิตถือหน่วยลงทุนของ feeder fund ใช่ไหม อาจารย์คณิตมี liquidity เลย
อืม
เพราะว่าปกติลงทุนใน private asset เนี่ยไม่มี liquidity นะ เพราะว่าเงินมันลงทุนในบริษัทที่มันไม่มีสภาพคล่อง เพราะว่าเขาไม่มีตลาดหลักทรัพย์ซื้อขายแต่อาจารย์คณิตมีแค่เป็นหน่วยของ
ครับ
feeder fund อาจารย์คณิตขายหน่วยได้
ก็ขายต่อจะขายให้คนอื่นเช่นผมอาจจะขายให้อาจารย์รุ่งเกียรติถ้าเขาอนุมัตินะก็โอเคหรือผมอาจจะขายคืนให้กับ
ใช่ อืม อืม
feeder fund
อืม
แล้วคนออก feeder fund ก็ถือว่ารับถือไปก่อนเผื่อไปขายต่อคนอื่นทีหลังอันนี้ก็แล้วแต่
ใช่ อันนี้ ก็เป็นแนวทางหนึ่งที่เขาทำให้แบบคนรายย่อยอย่างเรารู้สึกมันไม่เสี่ยง
อาจารย์ฟังดูเหมือนกองแชร์ไงคนนะ
<laughs> นะฮะ อันที่สองครับก็คือเขามี continuation vehicle บางครั้งเนี่ย ตั้ง vehicle ขึ้นมาเพื่อให้กองมัน continue ได้ต่อ
อ่า
เพราะว่าบางครั้งการลงทุนครับในบริษัท ที่เป็น private company บางแห่งเนี่ยปรากฏว่ามันยังไม่สำเร็จไง แต่ว่าปกติถ้าเป็นกอง private fund เขาจะกำหนดระยะเวลาตายตัวเลย
10 ปีอะไรเงี้ยอาจารย์
ใช่ 7 ปี 10 ปีต้องปิดกองต้องคืนเงินต้องขาย
ครับ
ลงทุนทิ้งนะครับโหเดี๋ยวนี้ก็มีการทำ continuation vehicle มากขึ้นคือวางแผนเลยว่าจะเอาเงินเนี่ยมาซื้อasset ต่อของกองอื่น
รับของต่อรับของต่อ
อันนี้ก็ต้องระวังนะครับการรับของต่อ อันที่ 3 นี่ก็คล้ายๆกับอันแรกแต่ว่าไม่ใช่การตั้ง vehicle ใหม่มารับของต่อ
ครับ
แต่เป็นการ ไป secure loan ไป financing มาเลย ก็คือพูดง่ายๆว่าวันนี้เนี่ยนักลงทุนที่ลงทุนใน private asset อาจจะอยากได้เงินคืนละ
ครับ
ก็ตัวผู้จัดการกองก็อาจจะไป secure loan บางแห่ง มากำหนดไทม์ไลน์กับนักลงทุนเลยเธอไม่ต้องห่วง เธอได้เงินคืนแน่
อันนี้เหมือนนี่เลยอาจารย์เหมือนกับสมมติผมถือประกันชีวิตไว้ใช่ไหมยังไม่ถึงเวลาที่เขาต้องจ่ายให้ผมอ่ะแต่ผมอยากได้เงินก่อนโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวมีเป็นสินเชื่อกรมธรรม์
เพราะว่า ครับ ครับ อืม อืม
เอากรมธรรม์มาค้ำประกันไว้นะ
อ่า
แล้วก็กู้มาคล้ายๆกันมั้งอย่างเงี้ย
ใช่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 ประมาณนั้นเลยนะครับ ก็ เป็นวิวัฒนาการแล้วกัน แต่ว่าเราไม่ได้มาบอกว่าอะไรดีอะไรไม่ดีอะไรเสี่ยงนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าก็ให้ทุกคนได้ aware แล้วก็เผื่อในอนาคตทุกท่าน มีคนมาแนะนำให้ท่านไปลงทุนก็ลอง
ครับ
ศึกษาดูนะครับ ประเด็นต่อมาครับ ซึ่งก็เป็นต่อเนื่องจากปีที่แล้วก็คือเรื่อง embedded finance เหมือนกัน นะครับ ก็คือเรื่องที่ว่าผู้ให้บริการทางด้านการเงินอาจจะไม่ใช่เป็น สถาบันการเงินโดยตรงแล้ว
ใช่
นะครับ บางคนเขาก็จะเรียกตรงนี้ว่า banking as a service
ครับ
นะครับ ซึ่ง embedded finance เนี่ยก็มีหลายรูปแบบเนอะมีทั้งจะเป็นแบบ payment ก็ได้ นะครับ หรือเป็น lending ก็ได้นะครับนะหรืออาจจะเป็น
ครับ
banking พวกการให้บริการ account management การ card management wallet อะไรอย่างนี้นะครับนะก็จะมีเข้ามาเยอะขึ้นเรื่อยๆอืม
ผมนึกภาพเป็น super app เลยเนาะเปิดเข้ามาเนี่ยผมสามารถซื้อของซื้อนู่นซื้อนี่ได้แล้วถ้าเกิดผมมีเงินเหลือผมก็สามารถเอาเงินมาลงทุนเขาได้อย่างนี้เป็นต้น
ครับ อืม
จริงๆ เราเห็น benchmark แบบจีนอย่างเงี้ยจีนเขาทำแบบมี
ครับอืม
super app เยอะมากเปิดเข้ามาเนี่ยแชทก็ได้สั่งอาหารก็ได้
ครับ ครับ อืม
ลงทุนฝากเงินได้กู้เงินได้ซื้อประกันได้ทำทุกอย่างได้หมด
ครับใช่ใช่ใช่ นะครับคือ ซึ่งไอ้ตัวคนทำที่ทำแอปเขาไม่ใช่เป็นธนาคารนะ
ครับ
เขาแค่ไปเชื่อมโยงกับผู้ให้บริการหลาย ๆเจ้าไม่
หน้าบ้านเหมือนธนาคารแต่หลังบ้านไม่ใช่เขาหมด
เป็นหน้าบ้านใช่ ใช่นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวเวลาจะไม่พอนะครับ ประเด็นต่อมาก็คือเราจะมี Agentic AI ด้วย
ครับ
อันนี้คนละเรื่องกับ AI เมื่อกี้เนาะที่เรามาพูดว่า AI ประยุกต์ใช้ในโลกการลงทุน Portfolio Optimization อันนี้คือ AI ที่ใช้ใน Workflow การทำงานหลังบ้านขององค์กรต่างๆ
ครับ
น่าจะมีประสิทธิภาพมากขึ้น นะครับอาจารย์คณิต Agentic AI นี่คืออะไรมันเป็นคำศัพท์ จากก้อนใหม่ขึ้นมา
อ๋อ
อืม
จริงๆ AI ปกติเราใช้งานแชทกันพวกนี้เราอาจจะแบบคุยสั่งทีเดียวจบแต่เบื้องหลังจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเขาทำงานเขาจะมีงานหลายอย่างประกอบกันเช่นแบบ
อืม ครับ อืม อืมฮึ
search มาว่าจะไปกินอาหารที่ไหนดีก็อาจจะคิด
ครับผม
workflow ข้างในละว่าโอเคได้รับคำสั่งนี้หนึ่งก็ต้องไปดูร้านอาหารก่อนว่ามีอะไรสองเช็ครีวิวสามวิเคราะห์มารายงานคือเป็น
อา อะฮะ โอเค โอเค
flow เยอะใช่ไหม
อา
จริงๆแล้วเบื้องหลังที่เราคุยกันเนี่ยการทำงานของ AI มันเป็น agentic โดยที่ว่าเหมือนกับมีคนที่เชี่ยวชาญในแต่ละงาน
อือฮึ
หลายคนมาร่วมกันให้ผมเริ่มงานนี้ก่อนผมส่งงานต่อให้อาจารย์เหมือนกับเป็น
อืม อือฮึ
production line นะ
อืม
ซึ่ง แอปบางตัวก็ทำให้แบบเราไม่ต้องรู้
อื
เบื้องหลังเป็น agent หลายตัว
มอือๆๆๆ
แต่แอปบางตัวก็บอกว่าถ้าเกิดอยากสร้าง agent อยากสร้าง
อือฮึ
workflow ตัวเองเนี่ยอาจารย์ทำได้เลยนะ
ครับผม อืม
อันนี้ก็เป็นเทรนด์ที่เริ่มเห็น
อา
นักลงทุนบางกลุ่มก็ทำเป็น agentic workflow อย่างเงี้ยอาจารย์
อา
อย่างที่อาจารย์บอกว่าเราใช้ AI ทำหลายอย่างได้สกรีนข้อมูลหา signal พวกนี้ก็คิดว่ามี
อืม
agent หนึ่งตัว
ใช่
agent ตัวแรกตัวแทนตัวแรกไปหาข้อมูล
อืม อา
ตัวที่ 2 วิเคราะห์ข้อมูล
อา
ตัวที่ 3 วิเคราะห์เสร็จแล้วมารวบรวม อาจจะมี agent สัก
อืม
4-5 ตัวทำงานเดียวกัน
อืมครับผม
แล้วมานั่ง
อืม
โต้วาทีกันตอนจบ
ครับผม
ก่อนจะได้เป็น recommendation ให้เรา
อา
นี่แหละครับความหมายกว้างๆก็คือว่าเป็น
อืม
AI ทำงานหลายขั้นตอน
ก็คือมีหลาย agent แล้วกันนะครับก็แสดงว่าวันนี้
ใช่
เราสิ่งที่เราจะเห็นในปี 2026 เป็นต้นไปคือจะเห็นองค์กรต่างๆนะครับจะมีการพัฒนา
ครับ
AI Agent AI เนี่ยที่อาจจะเก่งในเรื่องของการ เก็บข้อมูลAgent AI เก่งในเรื่องของการไปลิงก์กับฐานข้อมูลอื่นเพื่อ verify data แล้วก็เอามาแต่ละอันมาเชื่อมโยงกันเป็น workflow
ใช่ครับเราจะได้ทำงานได้แบบ
นะครับเพราะฉะนั้น
ซับซ้อนมากขึ้น
ใช่ นะครับวันนี้เราก็เลยเอาตัวอย่างมาอย่างเช่นในโลกอนาคตนะครับอย่างเวลาเราไปสมัครไปลง Account ต่างๆทำ KYC ที่เขาเรียกว่า Know Your Customer เนี่ย
ครับ
ก็อาจจะผู้ให้บริการเนี่ยก็อาจจะมี Agentic AI เนี่ยหลายๆคนนะครับที่ต้องทำ workflow กับเรา นะครับนะคือในหน้าบ้านเราอาจจะแค่ provide data เนอะ นะครับแต่ว่าก็อาจจะมี AI บางตัวครับ extract data ที่เราใส่แล้วไปลิงก์กับ ฐานข้อมูล ID ของเรานะครับมานั่งลิงก์กับฐานข้อมูลตำรวจนะครับมาทำประเมินความเสี่ยงก่อนที่จะ approve แบบที่เหมือนอาจารย์คณิตที่เมื่อกี้ยกตัวอย่างเรื่องการ search ร้านอาหาร นะครับอันนี้เราจะเจอตรงนี้ในหลายๆส่วนมากขึ้นซึ่งสิ่งหนึ่งที่จะต้อง ตระหนักไว้สำหรับทุกท่านก็คือ การใช้คนก็จะน้อยลงละ
ครับ
อย่างในปัจจุบันเราใช้คนมาทำ workflow แต่ละคนลองนึกสภาพครับเรามี workflow สัก 4-5 ขั้นตอนอาจจะมี 5 คนก็ได้นะครับ นะก็เท่ากับว่าในอนาคตก็อาจจะจาก 5 คนหรือ 1 คนก็ได้เป็น 1 คนที่คอยดูแล process การทำงานของไอ้ตัว Agentic AI เนี่ย
ครับ
ว่ามัน <laughs> efficient แค่ไหน
เนี่ยกองทุน
อืม
Sovereign Wealth Fund ของที่ทางนอร์เวย์เขาก็บอกว่าเขาใช้
ครับ อืม
AI
อืม
ทั้งกองเขาเนี่ยน่าจะบริหารสักประมาณ2 trillion ดอลลาร์มั้ง
อืม
มีคน200คน
อืม
ที่บริหารอยู่เขามีคนน้อยแต่แรกก็ละแต่ตอนนี้เขาบอกว่าก็อยากจะให้คนน้อยต่อไปเรื่อยๆ
อ่า โอเค
ด้วยการใช้
อ่าฮะ
AI เข้ามาช่วยทำแล้วก็มีแบบร่วมมือกับบริษัทบางบริษัทอย่างเงี้ยนะแล้วก็เอามา
ครับ อืม ใช่
demo ให้ดูว่า
อืม
เขามี AI ที่สามารถอ่านข้อมูลสรุปมาแล้วตอนเช้าวันรุ่งขึ้น
ครับ
Manager เขาก็สามารถได้
ครับ
recommendation มาแล้วก็
อืม
ซื้อเพิ่มหรือขายอะไรก็ว่าไปเนี่ย
อืม อืม
ได้คำแนะนำมาเลยโดยที่
ครับผม
มี agent การเงินหลังบ้านทำงานอยู่เนี่ย
ใช่ เพราะฉะนั้นเรื่องตรงนี้นะครับก็อยากจะให้ทุกท่านนะครับได้ aware ไว้ว่าโลกในอนาคตองค์กรต่างๆเวลาเขาใช้ AI เขาอาจจะไม่ใช่หมายความว่าเขาแค่ไป subscribe ไปสมัคร ChatGPT สมัคร Copilot สมัคร Perplexity เพื่อใช้เป็นแชทบอทอย่างเดียวนะครับคือมันจะเริ่มมีการพัฒนา AI ภายในองค์กรของตัวเองเพื่อทำให้ตัวเองเก่งเหมือนกับ
ใช่
ChatGPT แต่เป็นสิ่งที่ตัวเองพัฒนาขึ้นมาใช้กับบางแอปพลิเคชันภายในองค์กร นะครับตรงนี้คือสิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับนะที่อาจจะมา disrupt การทำงานของเราได้ในอนาคตก็วันนี้นะครับเราพูดถึงธีมต่างๆนะครับที่น่าจะเกิดขึ้นนะครับในปี 2026 แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆเลย
ครับ
นะครับก็หวังว่าธีมที่พูดคุยกันในวันนี้นะครับน่าจะทำให้ทุกท่านได้เห็นภาพเพื่อไปวางแผนการลงทุนต่อไปในปี 2026 ครับ ก็สำหรับวันนี้จบตรงแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ